จะกินข้าวแล้ว
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่ายพี่น้องบ่บ่ายแล้วแรงอะไรเนี่ย <coughs> สวัสดีครับ ทุกครับนะแม่ สบายดีป่ะลุงนะแม่ เอ้ยเดยเดยเดยโอ้หูจักว่าเดยเดยอะเนาะ เออ
สบายดีพี่น้อง
หัวเข่าไอ้
หามเอารถขึ้นมาเลย หามเครื่องเขาจะตาย
อันเครื่องรถไทยน่ะ
โอ้ยหามโอ้โหรถเลย
เอามาป่นเด้อกบนี่เด้อ
หามก็เอาขึ้นมานะเอาลอก
อ่ะ กบนี่เอาไว้ให้
โอ้เจ็ดพันเอ็ดเอาเลย
ปาดโถ
หนักเลย
เอามาป่นกิน
บักผึ่งแมลงมันน้ำไม่สมมาแล้วข่อยนี่ เออเห็ดน้ำไม่สมไว้โดยเฉพาะเลยเด้อค่ะ
คือว่าป่นกินโอ้อิ่มแล้วนะ
เจ็ดพันหนึ่งร้อยบาท
ปาดโถเจ็ดพันบ่พี่นาง
ถูกเลย โอ้
โอ้ยแม่น้องมดนอนมารับสองคืนแล้วป้าลูกเลย
มันจะงอม
ลูกว่า
สมรถแป้งรถไทยเบิดเจ็ดพันสองร้อย
แม่น
เขาหลุดให้ร้อยเดียว
โอ
ถ้าก็ออก้มาหามมันน่ะนี่บักหลอดแกออกมากับเฮา
ขีดลายกินเขาบ่เส
อ่า
ว้ายเจ็ดพันได้บ่แม่นเจ็ดร้อยเว้ย
พักตัวเศร้าฮะก็กินข้าวเลยน่ะ โอ้
ถูกจะได้ไปแห่งกับซ้ำรถไทยก็ได้
มึงเขากินเหล้าหลอดทำไมนาน
ให้แต่ลูกให้กำลังใจหน่อยนึง
อืม
แม่เอ้ยขยาเขาเอาขยา
ล่าสุดเป็นรถไทยพีมือนั่นแหละ
อืม
ไปแปลงเบิดเจ็ดพันสอง อลังการงานสร้าง
แม่น
อาจารย์ผ่อนสองเดือนเอา
ผ่อนสองเดือนอีก ผู้เกี่ยวเข่าเพื่อเลยเฮ้ย
ก็ผ่อน ผ่อนสองเดือน
ผ่อนสองเดือน
เดือนละสามพันหากับเจ็ดพันละ เดือนละสามพันหาเดือนละสามพันหก
เขาลดให้ร้อยเดียวเหลือเจ็ดพันเอ็ด
พ่อก็พ่อก็
เจ้าทุกข์นุ่งเยี่ยม
ถูกน้องเยี่ยม
พ่อแม่บัดทุกข์
ถูกใจ
ทุกใจทุกเห็นเบี้ยบ่ทัน
ใจ
อืม
ลูกว่ากระยายแม่เอ้ยเจ้าก็เลี้ยงห้าเพื่อสิไงสำเงินสำนั่นห้าก็จะคอยหาดอกลูกว่า
ก็แม่นอยู่เนาะก็สงสารลูกแน่แหละ
โอ้ยก็แม่นลูกเอ้ยว่าเจ้าก็เฮ็ดงานหง่อยๆอยู่ว่ะ
สงสารบัดยามหน้าได้บัด
อืม
บัดยามหน้าพะโลใต้
เฮ็ดงานห้าก็จะอดเอาลูกว่า
ยำหน้าพะโรตาย
เชอะเชอะ
โหดโพ
เอารถป่ามาไทยเนี่ยมื้อนะถ้าแม่ว่ารถป่าตายมาล้ำเสียง
มันล้ำอีก เป็นไงรถรถลงมันน่ะเจ็บอยู่เจ้าน่ะ
มันก็ก็เจ็บอยู่ฮะแต่ว่าเขาปล่อยส้นครัว
ผู้
หนามันได้แตกถึกอ่ะ
ผู้
เป็นคนละมือ มือจ้างคนน่ะผัด ประชนกันอยู่ในครัวเพิ่นนี่นะ
อืม มือโลกก้าบอมือโลกก้า
น้ำมือโลกะอันนั้นเออ
พี่น้องกับมือ
คันแมนว่าดัน
อืม
ลูกกิโก้พยังเล่นเล่นครัวมาเฮามาทาย
นางดีแสบนางดี
นะ
เขาไปซื้อเหล้าอยู่เพื่อนนี่
นางงามๆลูก สบายดีป่ะลุงแหละเขายังโมเห็นสับ
สบายดีปะลุงสบายดีปะลุง
เอาใหม่เอาใหม่อยู่
นี่ลูก
สบายป่าลุง
เจ้ากินข้าวเจ้ากินข้าวเพลนกับหยัง
บอกอายไหม กับหมู
โอ้น่าใช่ว่าเจ้าอัน อัน แม่เจ้าว่าว่าจะไปสอนละหวกบ่เจ้าคือเก่งแท้
สอยอี
คำบ้านนี่ยัง
โอ้สอนละหวกก็เป็นในฐานผู้ชมป้าลุงเอ้ยบักแสบเนี่ย
อะไรไก่ให้แม่นะลูก
ดำหน้าก็อยากเป็นนะ
<laughs> มันสิคูณเนี่ยบางหำเนี่ย
ดำหน้าก็งามอยู่เป็นหนาอยู่
สอนง่ายดำหน้าบักตัวนี้
เอาไปแก้กินนี่นะ
ลงมางาม
นั่งอย่างนี้ลูก
อ่าเดี๋ยวยังมาให้บาทนะ
โอ้ เจแม่นะคัก
พอไปนั่งพอรถเบิ่งปั๊มแต่ปั๊มละพันแปดหัวฉีดละพันสองให้บ่เขานั่งเบิ่ง
อืม อืม
อันนั้นก็บ่ติด บ่ติดมันแก่มันกลืดกลืดทำไมไปเบิ่งแล้วหมุนเบิดการสูบการสูบหมุน
อ๋อ
ใครแต่บ่แม่นเสื้อ
พยายามโอ้เจแม่นคักถูกจะได้ไปเห็นกระซ้ำ
ขายเบิดพอดีเจ็ดพันสอง
หากฝากเงินมาจ้างดำนาลูกสาวปฏิมาเป็นหนี้อีกเจ็ดพันเป็นผ่อนสองเดือนป้าลุงเอ้ย
อืม
เอาอีกแหละบาทเนี่ย
หามาจากน้ำหน้าแม่ก็พื้นตะ
พอน้องมดฮักวิถูกว่าวิถูกไปเด้อ
แม่ก็พื้นเนาะพื้นแห้งได้เงินหาพันบาท
อืม
ข้า
เออ
จ้างดำหน้าเลย
พุยกาป้าซอยก็วิถูก
อืม
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
โหลดมาเฮ็ดอีกบาทนี่
ขอบคุณคุณคุณป้าทั้งเงินบ่าวดาวเนาะซอยพุย
อืม
ซอยพุยวิถูกและน้ำมัน
วิทย์ถูก
แม่นบ่
ทางมันวัน
มีคนป่าซอยพื้นนี่แห้ง
อืม
น้ำมันเก้าแสนหายังว่าบ่เป็นหยังอันนี้ว่า มันโหลดนี่แหละเหตุบาท
เหตุเหตุเจ็ด
เจ็ดพัน
ขัดเก้าเส้นหานี่ยังว่าอันพันปลายน้อยเนาะ
เจ็ด โดยโดย
ตอนนั้นพันปลายพี่น้องพันกว่าบาท
ก็ไถนาให้ป้าได้นี่
ไอ้รถไอ้รถรถจักรไอ้ไทยนี่ตีเจ็ดพันสองนี่
รถเจ้าของเองไทย
ไปไปมาเราเงินเดือนลูกกับเดือนหนึ่งผู้
เกือบสมัวเลย
เกือบมันเลย มือจ้างโลกก้าเพราะว่า เจ้าของเพราะว่าตั้มกันก็อยู่หัวครัวบ่
อืมน้ำแข็ง
เกือบสมัวแล้วแล่เล่นครัวมาเด้เฮาโพใส่เฮาเบิ่งพลุงดีโก้เขาแม่นบ้านเฮาตำให้ตกครัวไปเลย
ก็สิ อืม
สิซ่อมรถเฮาพ่อมันเขาเล่นเล่นเล่นเฮาเด้
แล้วหลีกคุ้มซะบ่
เราก็เลยหลีกคุ้มเราคือเราบ่มีให้มาแล้วล่ะถือว่าเรากินเลนขานี่มาปกติวิดีโอครัวมาแล้วก็มาขางนี้แล้วคนเราแบบ
แล้วตอนนี้ครัวครัวเฮาน่ะครัวเฮาน่ะมันมีเหล็กดามอยู่มันเป็นหยัง
จังว่าเรื่องอ่างอยู่ตัวนี้
ข้อยเห็นเหล็กดามจะคือเหล็กขี้เทือนนี่แหละพี่นาง
บ่ได้สังเกต
ดามแบบว่าขันเล่นบ่จังหา
เออเออ
เล่นแบบ ไผกินเล่นตัวนี้มาแบบว่า
โดย
คันไผผิดแม่นเสียหายแบบว่า รับผิดชอบ
เหล็กนี่นี่นี่เล็กจนจากซ้ำนี่แล้วเหล็กกะไปปี
แม่น
แล้วอยู่อยู่กลางครัว
อยู่ใกล้สิบ่
โดยแล้วเขาก็
เขาให้เล่นถึงเล่นไผเล่นมัน
แม่นแม่นเขาก็เขาก็ห่วย คล้ายๆแบบว่าเขาจะมาว่างระเบิดนะ <laughs> เขาก็ว่ามีผูกเชือกนำอีกได้
นี่พวกเสื้อ
บ่
แดงๆนำ
เอาไม้
บ่ได้สังเกตเลยนะ
ในครัวน่ะจักสังเกตเด้อ
เอาไม้
ไต่คือไต่
ไม้แบบว่า คือมือนี่เฮาเกิดสมชนเขาแล่นพี่เล่นมาคันบ้านอื่นเขาก็ซนตกครัวแล้วก็ซ้อมรถข่อยพร้อม ข่อยตายกันต่างกันเลยของเล่นมาเล่นเฮาเด้ ถ้าเฮาไปเล่นหมู่พิษก็เฮาก็พิษเขา
เพราะว่า เขาเขาแล่นฟังกันเขาแล่นรถอยู่ฝั่งไทยน่ะใส่ตลอดเด้จ้าตลอดเจ้าไปขังครัวน่ะจะถึกแล้ว
อืม
ปกติทางห้างไปทางข้างนี้เนาะขาไปนะ
อืม อืม
ลากผมไปทางนี้บัด
เออ เออมาไปข้างเฮาเนี่ย
เพิ่นนี่กลับมาผมไปทางนี้บัด
อืม
ใส่กระติบอัน
มาโผสำกับอันนี้
อืม
อืม
นี่นะนี่ก็ฟ้านี่
โอ้
ตับมาแล้ว
หมวยเขาก็
น้ำแข็ง
มีแนว
น้ำแข็งเลย
น้ำแข็งสะอีแถวนะ
สะไปเลยน้ำแข็ง
โอ้
ถุงหนึ่ง
ย
โอ้น้ำแข็งสองถุง
บ่ได้กินน้ำ
อืม
ผู้ใด
แข็ง
โหน้ำแข็งสองถุงหัวอ่า
ไอ้พอจะกินน้ำไหม
เป๊ปซี่สองขวด
ว่าจ้ะ
เป๊ปซี่ยังก็บ่แตกอย่าทุ่งยาง
เออบนนี้มันบ่
เราหนีเลยเราบ่เลี้ยวเบิ่งรถเฮาเลย
นั่นตามเขาแล้ว
เราญาติเราปบเราบ่ว่าบ่เป็นข่อยก็ใส่โม่งเราเจ้าบ้านได้เราฮู้เราปบ
บ่บ่บ่เราหูอยู่เพราะว่า
อ่า
มีแต่ใส่หม่งกับมีแต่เจ้ารถคันเดียวนี่สีแดง
เราโห เรา
เราหักแกล้ง
เราหาแก่ตัว
อืมอืม
คงหูเราพิษเด้ เขาแบบเป็นคนอื่นเขานำนะอ่ะ
อืม
ว้ายผิดเต็มๆแหละ
เออเขานำมาถึงที่ได
โอ้ย
บักแสบเป็นหยังคมตาคือเขียวนะ ไปตีกับหมูติ
ลิ้น
บ่แสบเป็นหยัง
นั่งอยังดีลูก
ป้าพาน่ะพาเทนไปสอนละหวกเด้อ
พระอาทิตย์ไปสอนพวกเด้อ
หัวกระตัน
จะสอนไปอยืดละหวกนะ
อืมเป็น
ฮะ
โดยลูกโดยโดย
เนี่ย
นั่งงามๆที่ล่ะ
โดยสอบเป็นอยู่
เอามาให้อากินได้เด้อว่าสอนได้นะ
อืม
ลูกปลาลูกปลาดุกได้อสะ
โดย ว่างมเอานะน้องเรา
ทำในเมืองอ่ะ
โอ้เก่งแท้ละบักแสบหน่อยบักบักลานคูณบ่เด้นี่เนาะคูณบ่ใหญ่มากนี่
โดยลุง
คุณ
บ่คูณอีกบักคูณคือบักมัดนะบ่
อืมคุณ
ว้าย
แม่แม่ดีใจอยู่บ่หำหากินมาให้กินอยู่เพิ่นว่า
โอ้
ดุนายหากิน
โอ้ยดีใจลูกเอ้ยแม่ดีใจว่ะ
สอนหวก
เบี้ยจากซอยจุงงัวจุงยังซอย
มื้อหน้านี่แม่สิหาให้ใหม่บ่วะ
อืม
คน
โมดู
ดุ เดี๋ยวยอดเอา
ได้ย้อนปีหน้าก็ดำหน้าน้ำไหนแล้วเนี่ย ก็ว่ามันสิไว้ไว้มืออยู่แล้วก็ใหญ่มากเลยสิจากซอยรถไถพู้
อ๋อ มันหัวดีมั้ง
อืม
หูจักเห็นดิ
ไปเข้าโรงเรียนบ่ปีนี้นะ
ต้องเฮียนบ่
อย่าทิพนะลูกอย่า
เขา
ไปเข้าบ่
ทิพ ใส่นี่ใส่หน่วยตั้งไฟ
อืม
ไปเข้าโรงเรียนบ่
เขา
บ่มีแนวดังไผบ่พี่นาง
อืม
มันจะแทนใส่
มากิซี่
<coughs> ข่อยก็บ่ได้เอาน้ำมาผ่าจากแผ่นหนึ่งเนาะ อันขี้ตกเขาแล้วข่อย ไปเตือเอาให้
ตอนแรกสิคอยลงไปไทย สร้างบ่อยไทยแห้งทางในมันยังใหม่เบิด
อ้าว
เอาไปน้องเบลนะลูก
บ่อยไทยไปว่าซั่น
เอาไว้
มันตายไปเสียได้แล้วสแปลงมาเจ็ดพันเลย
โอ้ย
<laughs> คนแถมเขาเจ้าปลาคือแพงแต่มันยกใหม่เบิดทางในมัน
แม่หนูใช้เบอร์เจ็ดพันสอง
ใช่
เอาได้ลูกเอาไปน้องเบลจะสองอันเอาไว้
เป็นแม่บักเทนอีกอะ หวายนอนบ่หลับเป็นเดือนไปแล้วจ้ะเอ้ย เครียด
อันนี้คือการนั่นแหละมันก็บอก
<coughs>
ได้
พอแล้วทำเอาไว้กินอีกลูก แล้วพอเจ้าจากมาพ่อพ่อพ่อได้แล้วสองอันเออ
เอาไปกินแสบ
ให้น้องให้น้องสองอันเด้อ
มาหอดถือฝนตกพอดี
เบลเด้อ
มืดอยู่ ได้ยักหมัดเลยกะนะ
ไม่หลอดไปนะ
โอ้เบิดเบิดตาบ่ฮะ
ยัง
ยังว่า
ตาหน่อยๆหั่นใด
อืม
มันคือมากแต่พี่นาง
มันกล้ากี่กี่ไปสองนิ้วอ่ะไปเบิ่งว่ากี่ไปสองนิ้วเดี๋ยว
อืม
รวมเบิดนั่นทุกข้อสองร้อยปลายพอ
สัปดาห์นี้
มาลูกกาสองคน
พอจะครึ่งสับโลกะ
ไพ่มาลกนะ
อันนี้
สี่พัน
ตะกี้แน่
กับตักที่ตักที่เราอย่างอย่างนี้เนาะ
อืม
จะพันก็ข่อยแล้วย่างหย่องอยู่
อ่าลงไปหลอกมันดู แต่กา
อืม
นักการนอนมันงอกบันฮับซี
มือลงได้
เรียกเขาเจ้าก็มาดำนานเขาอันเจพรบ่
เออลูกไผ่แล้ว
อืมดำพุงไปเลย
หึ
ลูกไผ่แล้ว
ไผ
พร
พี่น้องข้างล่างหัวเทียงอันอายเพิ่นก็ พระเจ้าก็ดำหน้าดำหน้าก็ดำหน้าพงอีกเนาะ
ดำพงแล้วก็
ทำหน้าโค้ง
ดำพงนั่นพ้นห้วยแล้วงามแล้วแหละอ่ะ
<coughs> ใครก็ซักหลุมแต่ว่าพี่นาง
เออ
ที่เจ้าว่าได้ยังกินข้าวเที่ยงซะนี่นะ
หมูแต่เจ้าชื่อหายพอได้แต่ตัว
หมูจะอาซื้อว่าหมู
ป้าตัวพี่น้องเพิ่นกินหมู บักม่อนว่าสิเอานะน้ำอ้าก็บ่ทันแล้วว่ามันซ้ำว่าตอกกันเด้
อ่า อ่า แม่ก็บ่มีถ้าแม่มีแม่ก็สิหายแม่ก็ยังบ่ลาย
เออเฮาก็มีอยู่
โตมาก้านี้
เออ
มีอยู่ดอกแต่เหลือ
ของเฮามันสั่นแล้วมันสั่นแต่บิดอยู่
สั่นมีกูมีหมัดมา
เอามัดหน่อยๆเอากับมาเบิ่งเอาน้ำเฮาว่าเดี๋ยวก็ไปซื้อเขาว่ะ
อืม นี่ก็ไปซื้อเขา
ยังมีเวลามาทำนะส่งเสียงมาว่าอีแม่ถ้าได้อีพอบ่สอมรถนะ
อืม
เบิดเจ็ดพันลูกเอ้ยว่า
ฮะ
โตเงินเนี่ย
ว่าพออื้อเห็นบ่ยาง
เงินเฮา
ย่างจนเซ่ไปแล้วเจ้าได้ยินข่าวว่าแปลงรถไถเจ็ดพัน
ตื่นมาแต่สี่โมงไปคนกล้าลงไปแต่ท่านแจ้งแจ้งแล้วก็ไถหน้าหลังคาดหน้าฮักขึ้นมานี่
อืม
ปล่อยหัวเสือไทย
เออ
ให้ที่ซ้อมหัวเสือไทยตายพอดีเลย
อืม
ป้าตัวจะมากว่านว่ะ
เครียดนะรถไถตายกับพวกแห้งห้องพี่นางมาบ่แดงๆน่ะมัน หน้าเพิ่นน่ะ
แม่น
โดนระดับลงมาตาน้อย
แถวของเพิ่นดอน
ฝนตกอยู่เลยพี่น้องไปปล่อยพอน้องเทนจะอยู่หรือบ่แล้วตากผ้าไว้นี่
โอ้ยแห้งอาเอ้ย
สีดาแล้วลงมาไหหน้าเด้อ
โบ โดยเขาอันเขาประมาณปั้นงามๆนะ
แล้วแล้ว
บ่แล้ว
เขาให้
ไม่เก่าไม่เก่าปีนเขางาม
ป้าโถ
นะ นางนูนเขาจะเอาเขางามงาม
อืม ลาแล้วเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
กอง